สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุปูสุคน
Nei, ikke nå. Jeg må bytte.
ไป
Kan jeg sitte på nå?
ในพูนพูนอุปอ่ะ
Hei! Nå skal jeg drepe deg.
ดูพี่น้อง หิมะตกอ้าแดดสิ
Man må se. Du må se på meg.
ออกคน เอ๊ะเซฟพอได้โอเค
Nå
เอ อ
skal du
อืมสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกอ่าแล้วก็สวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตีไม้เทโรอิเจล็อกแรกล็อกแรกลูก
Hallo? Jeg kan nå. Sorry.
รู้จักไหมล็อกแรกล็อกแรกอู้อันนี้สวยมาก
Så, fiksa tryllesangen.
เอ๊ะ ก็อีกเว็บเว็บเออ
Harry Potter!
แฮร์รี่พอตเตอร์โอเคไปพาพาตีน้อยเล่นวันนี้ระเบิดมือแล้วพี่น้องค่ะ
Hallo. Jeg, jeg er det eneste fra denne her, her fargen.
โอเคไปลูกไป
Jeg er det eneste, og jeg er med.
อืม ต้นนี้สวยมากเลยทุกคนหิมะจับนี่ยิ่งสวยเลยอ่ะทำไมมันมันมันแบบว่าเดี๋ยวนะทุกคน
Grønn goblin. <laughs> I lir.
โอเคนะคะ มันบ่สวงแล้วเด้อพี่น้องเนี่ยคอยเริ่มบ่สวงแล้วไปค่ะทุกคนประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่นะคะ อันนี้เมืองหนาวนะคะ ทุกคน ต้นอันนี้ก็สวยมากเลยพี่น้องไปค่ะเฮ้ากลับบ้านกันค่ะทุกคนบานนี้สิลาตี๋น้อยได้บานนี้ทั้งสิถ่ายคลิปบานนี้เอาเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ทุกคนสวยอีหลีงามอีหลีพี่น้องเอ้ยหิมะตกใหม่ๆนี่หลังจากมื้ออื่นไปแล้วกะโตไผโตมันเพราะอีหยังมาติ <laughs> พอมันสิเป็นน้ำพอมันสิเป็นเอ่อเขาเรียกว่า เป็นน้ำแข็งมาเป็นแบบนี้ได้พี่น้องมันสิเป็นน้ำแข็งแล้วมันสิมื่นตุลุดตะเล็ดตลาดขี่ก้นทั้งบัดที่นี่นะคะ หนาวจนแข็งนะคะ แข็งไปเบิดหอยนี่นะอย่าคิดเลิกเด้อพี่น้องขำๆค่ะพี่น้องนะคะ
Kan jeg gå på nå?
แข็งไปหมดเลยทุกคนดู
Kan jeg? Kan jeg gå på?
เอ๊ะแม่นมามาฟิล์มมาเฟิร์ส
Kan jeg gå på?
ยาแม่นแม่นตะลิดนั่นเห็นบ่ <laughs> บาทนี่ข่อยกับศิลาบักตีหน่อย <laughs> โอ้น่าสงสารเดี๋ยวเราทุ่งไม่แว่นตะอุปปะฮอ
Oh my God.
ยามามาซาเวนตะอุปปะไอ้เทโรโชวิ่งอ่ะวิ่งอ่ะยาเขามากรีดน้ำแข็งออกนะคะ ทุกคนเพื่อให้ถนนมันไม่ลื่นเอาเดี๋ยวให้เราขึ้นไปอีกสักหน่อยเราจะจะลากตี๋น้อยทุกคนขอแปดนาทีนะคะ ลูกขอแปดนาทีก่อน <laughs> น่าสงสาร นี่นะคะ สวยมากๆเลย นี่ลงอีกแล้วนะคะ หิมะลงอีกแล้ว แต่ไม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 ่แรงเท่าไหร่ตกบนหิมะตกบ่ค่อยแรงนะคะ ทุกคนมื้ออื่นก็สิตกอีกพร้อมกับอ่าฝนนะคะ ทีนี้ก็นั่นแหละ งานเข้าเลยทีนี้เพราะอะไรที่ถนนมันก็จะลื่นเป็นน้ำแข็งตุลูตลาดนะคะ ทุกคน อ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องไปสุปุสุคนนะคะอันนี้เอาบรรยากาศมา โอ้ยงามอีดีพี่น้องขาวเปิ้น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 พุ่นน่ะพี่น้องเจ้าเบิ่ง อากาศหนาวมันก็สิหนาวมันก็หิมะตกมันก็สิงามอีกแบบนึงพี่น้อง
Oh.
น่ะตกใหม่ๆงามค่ะทุกคนขาวเปิ้นเปิ้นทั่วประเทศเลยนะคะ นะคะ ขาวเปิ้นเปิ้นทั่วประเทศหลังจากมือสองมือไปก็โตใครโตมันเพราะอะไร มันก็จะหมื่นตุลุดตลาด ใช่ไหมตี
No, I.
ไปลูกไปไป โอ้ นี่ละมนุษย์แม่พี่น้อง ทำเพื่อลูกได้ทุกอย่างเข็นลูกนะคะปวดเอวปวดหลังเข็น เข็นจนโต๊ดแตกเลย <laughs> โอ้ยหัวกันดอก นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ใหม่ๆนี่ก็น่าเล่นนะคะ ใหม่ๆนี่น่าเล่นมากเลย บ่ได้เฮอหรอกค่ะพี่น้อง แต่เป็นคนมักนะคะพี่น้องมักอันมันขาวแล้วมันสวยดีนะคะเห็นบ่ พุ่มพำพุ่มพำเนี่ยพี่น้อง ความสวยงามมันเนาะ ประเทศเขาก็สิว่าโอ้ยบ้านนอกบ่เคยเห็นมันหิมะตก อยู่นี่มานานนะคะก็เหมือนเดิม นะคะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าชอบชอบหิมะ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันเป็นบ่พี่น้องมันก็มักบ่คือกัน เออข่อยก็มักของข่อยแบบนี้ข่อยก็เป็นแบบนี้ของข่อยมาตลอดพี่น้อง สามีบ่อยู่บ้านแตะก่อนอยู่ผู้เดียว ข่อยก็ออกมาเล่นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเล่นหิมะนะเออเล่นอยู่ผู้เดียว ปั้นเป็นตัว
Nå kan jeg bare
เขาเอิ้นตัวอีหยัง snowman อ่ะเออ เอาลูกชายเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์บ่ลูกแฮร์รี่พอตเตอร์บ่โอ้ อ๋อเบาผู้เดียวแล้วบัดนี้เอามุมเยี่ยมมุมเยี่ยมแล้วบัดนี้พี่น้อง <laughs> นี่นะคะ นี่เขาก็เป็นเขา พลๆเลยพี่น้อง ไปค่ะเฮากลับบ้านเฮา กลับบ้านเลยนี่ <laughs> โอ้แบกขึ้นตอนลงอ่ะตอนลงอ่ะสนุกพี่น้องแต่แบกขึ้นมันหนัก เดี๋ยวให้ขึ้นโนนก่อน ขึ้นโนนก่อนบักหลาคำต้น เออเดี๋ยวมามาซิล่าบักหลาหรอก มาต้องห่วง แม่นะเป็น ผู้หญิงที่แข็งแกร่งหนา <laughs> แข็งแกร่งจริงๆ นี่นะคะทุกคนขอประทานอภัยนะนี่เห็นไหม เนาะ มันตกทีนึงเราก็ มีคอนเทนต์ให้ทำนะคะทุกคนเราก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเนาะ เราก็ชอบในแบบของเราแล้วก็เป็นสไตล์ในแบบของเรามันมันมีความสุขอะความสุขมันเป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้ทุกคนนะคะ นี่นะคะ อ๋อเพราะว่าอะไรพี่น้อง งามคืออย่างนี้ตัว ไปค่ะทุกคน คุณพี่น้องคุณ อันนี้ก็ ลากด้วยค่ะนี่
Kan jeg ta på nå?
ไหนไหนไหนมีอุ๊บอะไร Nästa nästa โอเคแม่นตะลิดลูก ลูกซ้ายก็สิ ลูกซ้ายก็สิขึ้นขึ้นอย่างเดียวนะ
Må jeg bare ta
เอาเสกเงินให้มาม่าเยอะๆเร็วเราจะได้ไปเมืองไทยเพราะไปเมืองไทยเขาก็บ่ให้ไปพี่น้องเลย พอมันน่ะ แต่มันก็ห้ามพวกเข้าบ่ได้ดอก มีญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยมีมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องเนาะ บ่แม่นว่าคนบ่มีพี่มีน้องแม่นบ่ค่ะ สิมาห้ามกันก็บ่ได้ดอก
One, I wanna people.
ตดใส่เท่านั้นล่ะพี่น้อง โอ้ โอ้ หนาวได้ข่อยก็ได้ แข็งไปหมดแล้ว แข็งดีกว่าเน่า เหมือน love you love you ว่าละ เออ ตี๋น้อยเล่นเสร็จแล้วก็จะพาตี๋น้อยไปอาบน้ำสระผมพี่น้อง เพราะว่า <laughs> รู้สึกว่าเพิ่นสิหัวเพิ่นสิเหม็นคัก พอเพิ่นคงสิว่าจัดการให้พี่น้อง แล้วตี๋มายสิจัดการชำระร่างกายเพิ่นมื้อนี้ ทุกซอกทุกมุม นี่นะคะทุกคน โอ้ มือตะหลุดตะเล็ด โอเคนะคะเนาะ พี่น้อง อันนะต้นไม้ต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ ไปค่ะ งาม
Kan jeg sitte på nå?
เนี่ย
Kan jeg?
พี่น้องโฮละติงมาหมาสั้น
Kan jeg? Kan jeg sitte på?
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวตี๋มายสิขอลงไล่นี่บ่ พู น่ะ
Kan jeg sitte på?
ทุกคนเห็นขาวๆไหมหิมะลงนะเนี่ย
Ja.
ข้างบนหิมะลง
Kan. Kan jeg sitte på?
เอียโอเคนะคะพี่น้อง ขอให้พระเจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆสุขภาพแข็งแรงบ่อดบ่อยากบ่เจ็บบ่จนเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อซาลังเฮค่ะ
Mamma!
บ๊ายบายค่ะ
Mamma!